เขาดูเป็นคนหนึ่งที่น่าเชื่อถือนึกออกไหมดูแบบไม่โกงแน่ๆอ่ะคือหายเลยต้องเรียกว่าเขาได้บ้านฟรีในราคาแปดล้าน
เดี๋ยวนะ
เขาได้บ้านฟรีราคาแปดล้านเขาไม่ได้ตั้งใจปล่อยหรอกผมว่าแต่ผมว่าด้วยความที่มิจฉาชีพระดับโปรอ่ะ
สวัสดีครับ ผมทัศน์จาก Home Real Estate นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันใน topic ที่ผมว่าจริงๆ ผมอยากพูดเรื่องนี้นานแล้ว แต่ว่าหาจังหวะหาโอกาสไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันใน topic เรื่องของเรื่อง dark dark หรือเรื่องที่แบบเกี่ยวกับมิจฉาชีพเรื่องอะไรดำๆเทาๆ ของวงการอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับ top sales สุดหล่อของผมน้องสโตนครับนี่
สวัสดีครับ
นะครับก็น้องโตนเนี่ยจริงๆค่อนข้างเป็นคนที่มีประสบการณ์เลยวันนี้ชวนมาคุยกันหน่อยถึงเคสแบบ ที่มันเป็นแบบเชิง dark dark หรือเชิงอะไรแบบนี้จะได้เป็น case study ให้กับคนดูเราว่าเอ้ยวงการอสังหามันมีเคสลักษณะนี้นะที่เขาว่ากันว่าแบบเทาๆอะไรเงี้ยจะได้ระวังตัวกันได้ แล้วก็จะได้แบบรู้ทันมิจฉาชีพแล้วกันอ่ะใช้ใช้อย่างนี้แล้วกัน
ถือว่าเล่าให้ฟังแล้วกันเพราะว่าเอาจริงตอนแรกก็เทาเทา
เออแบบ
dark dark ทำไมต้องเป็นเราวะแบบเอ้ยทำไมวะ
ไม่ใช่ประสบการณ์เราเยอะเออเออประสบการณ์เราเยอะเรา
อ่าเอาจริง ก็เข้าใจว่าโอเคบางคนคนเรามันก็เรียนรู้ผ่านประสบการณ์คนอื่นแหละ
อ่าถูก
ก็วันนี้คิดว่าถ้าได้เล่าให้ฟังให้ผู้ชมได้ฟังก็คิดว่าน่าจะดี
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าหลายเคสอะคือเรื่องอสังหาที่ที่อยากคุยเพราะว่าบางคนอะปัญหาที่เจอกันแล้วแล้วแบบแก้ไม่ได้ก็คือเขาไม่เคยเจอพอเขาไม่เคยเจอแล้วเขาไม่เคยซื้อขายมาก่อนผมเพิ่งเป็นครั้งแรกคือคือคนเรามันขายบ้านไม่กี่ครั้งเนาะในชีวิตครั้งสองครั้ง
อืม อืม ครั้งสองครั้งอืม
แล้วพอมันเป็นครั้งแรกอะมันจะโอ้โหมันมันไม่รู้ไงยิ่งบางทีถ้าแบบไม่ได้มีใครช่วยด้วยตัวคนเดียวโอ้โหอันเนี้ยเรียบร้อย
อืมจริงมันเหมือนมันเหมือนโอเคเราเล่าให้ฟังผมว่ามันเหมือนเหมือนให้ภูมิอ่ะพอคนมันมีภูมิแล้วมันก็อย่างน้อยมันจะเอ๊ะนิดนึงตอนที่ตัวเองจะต้องใช้ประสบการณ์นี้แล้วว่าเออต้องขายบ้านต้องซื้อบ้านอะไรอย่างนั้นเออผมว่า
เรียบร้อยเลย อืมอืม อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอ่ะวันนี้ตนมี case study เคสไหนมาเล่าให้ชาวเน็ตฟังบ้างครับว่าแบบเอารู้สึกเป็นเคสที่แบบไม่คิดว่าจะเจอแต่แม่งมีอย่างนี้ด้วยว่ะอะไรเงี้ย
เอา dark level ไหนดีอะ <laughs> เอางี้ก่อนถ้าถ้าจริงๆถ้าถ้า dark แบบไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเพราะว่าโอเคเรายอมรับเราเราดูแลเขาแต่ว่า
อ่าอ่า อ่า
เราเห็นว่ามันมีใครที่เจออะไรแบบนี้มาแล้วมัน dark กับเขาเลยก็เป็นฝั่ง
อ่าอ่า
part ผู้ขายแล้วกัน
อ่าโอเค
ล่าสุดเนี่ยคือจริงๆเกิดมานานแล้วนะแต่ปัจจุบันยังคงเป็นปัญหาอยู่
ครับ คือมีผู้ขายที่ที่เราดูแลอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่คือก่อนหน้านี้เคยดูแลงั้นเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันคือจริงๆผมเคยดูแลบ้านหลังนึงอยู่เป็นบ้านเดี่ยวในโครงการดังนะนะต้องบอกโครงการดังชื่อไม่บอกชื่อแต่ว่าเอาว่าดังเลยทีเนี้ยเออเราก็ดูแลการขายของเขาปกตินั่นแหละแต่ว่าในระหว่างนั้นอ่ะโอเคต้องยอมรับว่าเราเราก็ไม่ได้ทำสัญญาสนองสัญญาอะไรกันเราก็ช่วยดูแลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้แต่ว่าในมุมมองของผู้ขายก็ต้องยอมรับว่าเขาเองก็ไม่ได้มีมันเป็นการขายบ้านครั้งแรก
อ่าฮะ ครับ ไม่ไม่บอกชื่อดีกว่าไม่บอกชื่อไม่บอกชื่อ อ่า อ่าอ่า อ่า
เขาก็ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรไม่ได้มีภูมิอะไร
อ่า อ่า
ปรากฏว่าโอเค เออเราดูแลการขายอยู่ แต่ว่ามันก็มีโอเค agent ท่านอื่นเขาก็ดูแลการขายอยู่ด้วย
เหมือนแบบเขาไม่ได้ฝากเราคนเดียวเขาฝากหลายคนอ่าโอเคโอเค
ใช่ โอเค story นี้ก็เลยไม่ได้ผ่านผม แต่ว่าเรื่องมันเกิดแล้วเราถึงได้รู้
อ่ะ เหมือนเขาหมายถึงว่ามันเกิดปัญหาแล้วเขาเราไม่ได้เป็นคนขาย
ใช่
แต่มันเกิดปัญหาแล้วเขามาให้เราช่วยอย่างนี้เหรออ่าโอเค
ใช่ในจังหวะนั้นคือเราต้องแก้ไขแล้ว
อ่าโอเค
แต่ว่าพอยก็คือ agent น่ะเขามีลูกค้า
อืม
ที่เหมือนว่าอยากจะมาซื้อบ้านหลังนี้เขาก็บอกเจ้าของบ้านว่าเฮ้ยเขามีลูกค้านะเขาอยากพาลูกค้ามาดูบ้าน
อืม
ก็พาลูกค้าเข้ามาดูบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บลูกค้าชอบบ้าน
อ่า
อ่าในมุมมองผู้ขายก็เฮ้ย
ก็โอเค
ก็โอเคเฮ้ยจบบ้านได้เลยทำไมมันง่ายนะทุกอย่างโอเคเลยทั้งๆที่จริงๆขายบ้านก็ไม่ได้ราคาแบบเขาเรียกว่าขายบ้าน
หวานเจี๊ยบเออ เออ
over นิดหนึ่งด้วย ถ้าพูดตรงๆในในวงการตลาดถ้าขายบ้าน over มัน
หมายความว่าเขาขายได้ราคาที่
ดี
ดีด้วย
อ่าในมุมมองผู้ขาย
ก็ ก็ดูสวยงามนี่
win รู้สึกว่าเฮ้ย
ดูสวยงามเอาโอเค
ใช่ ทีนี้ปรากฏว่าเรื่องมันก็ไม่ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเอาต้องยอมรับก็คือผู้ซื้อเนี่ยเขาก็
อ่าฮะ
คุยกับผู้ขายโดยตรงโอเคมีนายหน้าแนะนำผ่านมาแต่ว่านายหน้าไม่ได้
อ๋อในในหน้าไม่ไม่ได้เป็นคนกลางเหรอ
ใช่แค่บอกมาว่าเนี่ยลูกค้านะ
จะบอกว่าเขาดีลกันเอง
feel นั้นแบบแนะนำมาว่า
สสัญญาเขาทำกันเอง
ใช่ให้เขาทำกันเองเลยดีลกันโดยตรงเลยอ่าเพราะว่าเป็นคนรู้จักของนายหน้าอะไรประมาณนี้แต่ว่านายหน้าก็ไม่ได้สนิทกับทางผู้ขายขนาดนั้นนะครับก็คือ
อ่า โอเค อ่าอ่าอ่า
ผู้ซื้อเนี่ยเขาก็เข้ามาคุยแล้วก็ทำสัญญงสัญญา ผมสมมุติ
ผู้ซื้อทำเองเหรอ
ทำเอง
หมายหมายความว่าเป็นเคสที่ผู้ซื้อผู้ขายคุยกันเองแหละ
ใช่ดีลตรงเรียกว่าดีลตรงแล้วกันตอนเนี้ยดีลตรงมันปรากฏว่าสมมติว่าสมมติว่าราคาบ้านประมาณสักแปดล้านแล้วกัน
อ่าโอเคอ่ะดีลตรงโอเค อืม
ผู้ซื้อเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมวางมัดจำให้เลยสามล้าน
อืม
เยอะไหม
อุ้ยก็โอเคนี่
เยอะน่าสนใจผู้ขายก็เฮ้ยโอเคดีคนนี้น่าจะ
เออ สามล้านโอ้ยเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงคือวางมัดจำสามล้านนะแต่ว่าวางให้วันโอน
แปลกเดี๋ยวนะวาง
เอาเอาจริงๆถ้าถ้าสำหรับเราอะเราเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันมันแปลก
เดี๋ยวนะ
มันผิดวิธี
มันต้องมันต้องวางวันเซ็นสัญญา
ใช่ feeling คือ ถูกใจ วางมัดจำ
อ่าวางประจำแล้วแล้วเซ็นสัญญา
นัดโอนอ่า
แล้วค่อยไปโอน
ถูกต้อง
อันนี้กลายเป็นเซ็นสัญญาเปล่าๆแล้วเดี๋ยว
เซ็นสัญญาเปล่า
ที่กรมที่ดินค่อยมาจำเพิ่มสามล้าน
ใช่เดี๋ยวจะวางมัดจำให้วันโอนกรมที่ดินสมมุติว่าบ้านราคาแปดล้านนะสามล้านจะถูกวางให้วันโอนกรมที่ดินเลย
แล้วอีกห้าล้านอ่ะ
และอีกห้าล้านก็เดี๋ยวจ่ายตอนที่โอนเสร็จ
แล้วมัน อ่าอ่าแปลกแล้วอ่าแปลกแล้ว
มันก็ได้อะอ่ะมันแปลกอะแต่ว่าในมุมผู้ขายคือด้วยตัวเลขจำนวนประมาณเนี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันคุ้มที่จะ ลองเสี่ยงดูลองแลกดูไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าวางเลเวลเนี้ยก็น่าจะ ซื้อบ้านระดับเนี้ยก็น่าจะถือว่ากล้าระดับหนึ่ง
แต่เซ็นแปลว่าแปลว่าตอนผู้ขายเซ็นเนี่ยยังไม่ได้เงินเลย
ยังไม่ได้
ชิบหายอ่าโอเคโอเค
พอยคือเซ็นสัญญาจะซื้อจะขายกันโดยที่ในนั้นมีตัวเลขว่าวางมัดจำสามล้าน แต่ความเป็นจริงแล้วยังไม่ได้รับเงินเป็นการตกลงกันปากเปล่าว่าเดี๋ยวจะทำแคชเชียร์เช็คมามาวางให้วันโอนกรมที่ดินนะสามล้านบาท
อืม
ผู้ขายก็โอเคเชื่อเพราะว่าด้วยความที่ไม่ไม่ไม่รู้ไม่มีใครคอยช่วยเนาะ ปรากฏว่าพอถึงวันโอนเนี่ยเขามานะเขามากันทั้งคู่ผู้ขายก็มาโอนผู้ซื้อก็มาโอน แต่พอจะถึงวันโอนแล้วต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครเคยไปโอนบ้านอ่ะจะรู้นะว่าวันโอนเป็นอะไรที่ยุ่งมาก มันจะแบบทุกอย่างมันต้องเร่งรัดผู้ขายเขาจะรู้สึกว่า
อ่าโอเค ผม
เออ ฉันต้องฉันต้องทำต้องเซ็นต้องนั่นใช่ไหม
อ่าต้องรีบต้องรีบ
อ่า มันจะอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องทำทุกอย่างตามที่ผู้ซื้อต้องการ
อันนี้คือวันโอนมี agent ไปช่วยไหม
เออคิดว่าน่าจะไม่มีนะ อันนี้ผมผมไม่มั่นใจ
อ๋อเพราะเขาดีลกันแล้วโอเค
ใช่เพราะว่าเอเจนต์เนี่ยถูกตัดออกไปจากเรื่องราวนี้เลย
โอเค
โอเค ปรากฏว่าพอถึงวันโอนเนี่ยเขาก็จับเซ็นสัญญา owner เขาก็แอบถามนะว่า แล้วเงินสามล้านฉันล่ะอ่า ผู้ซื้อก็เดี๋ยวให้หลังจากที่เซ็นสัญญาให้ไปเซ็นก่อน ไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อน
อ่า
แล้วได้เอาสามล้านเนี่ยให้
อย่าบอกนะ
ตอนนั้นนะผู้ผู้ขายเริ่มรู้สึกนิดนึงแล้วว่าแบบ เฮ้ยมันแปลกๆนะ
มันต้องมันอ่ะถ้าตามตกลงมันต้องก่อนเซ็นดิเพราะถ้าเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่มันคือ
มันอ่ะใช่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้ว่าการเซ็นเนี้ยจะมีผลทันทีเลยถ้าถูกเซ็นแล้วหน้าต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน
อ่า
ผู้ขายเขาไม่ได้รู้ไง
เออ
คือเขาก็รู้แค่ว่า โอเคงั้นมาไหนๆก็มาถึงวันนี้แล้ว งั้นเดี๋ยวเซ็นให้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวสามล้านก็คงจะให้หลังจากที่เซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคนเราไม่ได้มีการใช้ wording ที่ที่ดี ถ้าคนทั่วไปอ่ะมันคงจะโน้มน้าวมาถึงจุดนี้ไม่ไม่ได้เลย
ใช่เพราะเอาตั้งแต่ฟังมาเองอะต่อให้ไม่มีความรู้ด้วยนะแปลก
มันเอ๊ะอ่ะเอามันเอ๊ะอ่ะเอายังไงมันก็เอ๊ะอ่ะ
มันโคตรแปลกเลยอะ แบบ แล้วมันได้ยังไงวะเออ
แต่ point คือ มันถูกฝึกมาอยู่แล้ว ผมผมมั่นใจมากเพราะว่า เจ้าของบ้านที่คุยกับผมอ่ะเขาก็รู้สึกว่า เขาดูน่าเชื่อถือมาก เขาดูเป็นคนหนึ่งที่น่าเชื่อถือ รู้ทุกอย่าง
อ่า
ดูตั้งใจทำเพื่อเขาโดยเฉพาะ
อ่า
นึกออกไหมดูแบบไม่โกงแน่ๆอ่ะ เออผู้ขายก็เลยอ่ะ งั้นเซ็นแล้วกัน ก็เซ็นกรมที่ดินเซ็นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บจ่ายภาษีเรียบร้อยพอยคือหลังโฉนดมันถูกเปลี่ยนแล้วนะพี่
เปลี่ยนแล้วใช่เพราะจ่ายภาษีแล้ว
มันถูกเปลี่ยนเป็นชื่อเขา ถูกไหม
เออ
ทีนี้แหละพอหลังโฉนดนะเมื่อมันเปลี่ยนไปเป็นชื่อลูกค้าแล้วอ่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอ่ะมันฟ้องกันยากแล้ว
มันเป็นของเขาไปแล้วไง
มันเป็นของเขาแล้วเพราะต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินอ่ะเขาเขาจะ recheck ตลอดว่าคุณได้รับเงินจำนวนนี้แล้วใช่ไหม
ไอ้นั่นก็
แปดล้านนะ
อ่า
อ่ะผู้ผู้ผู้ขายก็ต้องโอเคตามตามน้ำโอ้ได้แล้วเพราะคาดหวังว่าเดี๋ยวกำลังจะได้หลังจากกรมเสร็จกรมที่ดิน
อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าทุกวันนี้นะโอนเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาแคชเชียร์เช็คมาให้ ผู้ขายก็โอเค เดี๋ยวรอ แล้วก็สุดท้ายทุกวันนี้
ไปเลยเหรอ
คือหายเลย ต้องเรียกว่าสามล้านเขาก็ไม่เสียเขาได้บ้านฟรีในราคาแปดล้าน
เดี๋ยวนะ
เขาได้บ้านฟรีราคาแปดล้านได้เลย
แล้วไอ้ process ตอนที่เขาโอนกันอะเล่า process ทั่วไปเผื่อใครไม่เคยโอนบ้านไอ้ไอ้อย่างมัดจำเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ process ณกรมที่ดินอะสมมติเวลาเรามีนายหน้าไปดูแลเนี่ยเซ็นสัญญาเรียบร้อยพอหลังโฉนดเปลี่ยนเสร็จปั๊บเช็คชื่อ
อืม อืม
เช็คชื่อหลังโฉนดเปลี่ยนเสร็จปั๊บเอาเงินให้นายหน้าจะต้องแบบโอเค เอาเงินมาเงินให้เจ้าของเรียบร้อยนะทุกอย่างเคลียร์นะจบแล้วค่อยแยกย้ายถูกปะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วมันปล่อยเขากลับบ้านไปได้ไงวะ
เขาไม่ได้ตั้งใจปล่อยหรอกผมว่าแต่ผมว่าด้วยความที่ เขาระดับมิจฉาชีพระดับโปรอ่ะ
อาศัยช็อตชุลมุนเหรออาศัยช็อตชุลมุนเหรอ
เออมันกรมที่ดินมันมันชุลมุนจริงๆจริงๆมันวุ่นวายจริงๆแล้วก็คนที่ไม่รู้อะไรคนที่ไม่ได้มีภูมิคนไม่เคยขายบ้านเขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋อนี่มันคือ
อ่ะมาแต่มันวุ่นวาย
process ปกติใครๆก็ทำกัน
อ๋อ
นึกออกไหมครับมัน
อ๋อ
ธรรมดามากเพราะเขาไม่รู้อะไรเหมือนตาสีตาสาคนนึงเวลามันก็เกิดขึ้นบ่อยที่แบบโดนหลอกเพราะแบบนี้แหละครับเพราะเพียงแค่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรแล้วก็ พอยหนึ่งคือดันดันคุยกันเอง และลูกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ต้องพูดตรงๆว่าเจ้าของบ้านมักจะมองว่าลูกค้าไม่น่าจะเป็นมิจฉาชีพ
อื
เมื่อก่อนมันคงไม่มีอ่ะพูดตรงๆเมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยมีหรอก
ม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้ายุคนี้มัน
มันไม่เยอะเดี๋ยวยุคนี้มันเริ่มมันเริ่มดังขึ้นมาแล้วไอ้เคสแบบเนี้ยอ่า
มันมันดูไม่ออก มันมีทุกอย่างมันเป็นได้หมด
อ่า
มิจฉาชีพแล้วพอปลอมตัวเป็นลูกค้าใครๆก็อยากขายขายบ้านได้ราคาดีใครๆก็อยากได้
อ่า อ่า
แต่สงสารเขานะเพราะว่าทุกวันนี้เอาตรงนั้นยังอยู่ใน process อยู่เลยนะยังคุยกับผมอยู่เลยว่าน้องตูนพี่ขอหลักฐานนี่หน่อย
แล้วเราบ้านนั้นวันทุกวันนี้เขายังอยู่ปะ
ไม่มีคนอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะให้กุญแจเขาไปหมดแล้วด้วยเหรอ
ให้กุญแจเรียบร้อยแล้วโอนกรมที่ดินแล้วแล้วก็เหลือแค่รอตังค์ รอตังค์แต่ปรากฏว่า
แล้วไอ้นั่นไปเอาตังค์
เออแล้วสรุปไม่ได้แต่ว่า detail วันกรมที่ดินว่าแบบเอ้ยเรื่องราวปล่อยให้เขาออกได้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าเราก็ฟังเป็นเรื่องเป็นราวมาเลยแล้วก็เราก็คอยช่วยแก้ปัญหาอยู่ว่า
อ่ะอ่ะหลบกันยังไง
ทำยังไงดีเฮ้ยพี่แนะนำทางนี้ไหม
อ๋อฮะ
เอาจริง dark นะฟังแล้วรู้สึก dark เลย
ช็อกอะเนี่ย <laughs> ว่าโอ้นี่ช็อกเลยมันมันมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
ใช่เขาเสียใจมากนะว่าแบบ
โอ้โห
ทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้บางคนนะเจอเรื่องแบบนี้เงินก้อนนั้นจะเป็นเงินทั้งชีวิตของเขาก็ได้นะ
จริงเพราะว่าแปดล้านนะเว้ยแปดแปดล้านมันก็เป็นเงินจำนวนแบบเยอะนะไม่น้อยนะมันเยอะนะเว้ย
เยอะอะ เยอะอะ
แล้วทุกวันนี้ไอ้มิจฉาชีพคนนั้นอยู่ในบ้านเขาเหรอ
ไม่ครับ
อย่าบอกนะมันขายต่อไปแล้ว
ไม่ ไม่รู้พูดตรงว่ายังยังไม่รู้เจ้าของบ้านก็ยังไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะน่าจะยังไม่ขายต่อคิดว่าน่าจะอยู่ในใน process ที่แบบว่าได้ไปแล้วแล้วเราหายไปก่อน
อ่าเพราะเพราะพอ let's say ว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่เนี่ยก็จะตามตัวมาอะไรสักอย่างคราวนี้คือมันโปรมากซึบมันหายเลยแต่มันได้ทรัพย์สินตัวนี้มาแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ติดต่อไม่ได้ตอนนี้ตอนนี้ติดต่อไม่ได้จริงๆชื่อมีนะแต่ว่ามันก็ต้อง on process ว่ากระบวนการกฎหมายเป็นยังไงทำอะไรยังไงบ้าง
ของจริงว่ะอันอันนี้ของจริงว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะโคตรดุเลยอ่ะ
ดูแล้วแล้วก็มันมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะฟ้องชนะด้วยนะพูดตรงๆเพราะว่า
เออเพราะเอาจริง
หลักฐานทุกอย่างมันมันบ่งบอกว่าเขารับเงินแล้วต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเลย
ๆเออ ถ้าเกิดดูกล้องอ่ะยังแอบรู้สึกเลยดูกล้องก็คือก็อยู่เซ็นกันตรงนั้นอ่ะ
ใช่ มันไม่ใช่มาแบบมัดมือมามัดมือเซ็นเนี่ยไม่ใช่
เออ เออหู
ใช่
โหเคสนี้เคสนี้นี่มากเลยอ่ะแล้วแล้วแล้วงี้เราโตนช่วยไงเขาต่ออะ
พูดตรงๆว่าได้แต่แนะนำ
ครับ
ว่าทำอะไรดีเพราะว่า เขาก็ไม่มีที่พึ่งเขาก็อยู่ในจุดที่พึ่งเพื่อนแล้วก็ต้องพึ่งคนที่อยู่ในวงการอสังหาด้วยเราก็ได้แต่แนะนำว่าเอ้ยพี่ทำอย่างนี้ดีกว่าแต่ตอนที่ฟังเราก็
อ่า อ่า
dark ไปกับเขาเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เราก็ move on ต่อว่าเราต้องทำอะไร
แล้วไอ agent คนนั้นน่ะที่พาคนนี้มารู้เรื่องปะเนี่ย
เออผมก็บอกให้เขาไป แจ้งความเรื่องนี้ด้วยเพราะอย่างน้อยถ้าเขาบริสุทธิ์ต้องยอมรับ
อ่าเพราะเพราะเพราะไม่งั้นเขาจะโดนไปด้วยนะเนี่ย
ใช่เพราะเขาเป็นหนึ่งในนกต่ออะไรพวกนั้นเออใช่
อ่าถูก ถูกหูสุดยอดหูสุดยอดหูเคสนี้
ใช่ใช่
งี้
ตึง
งี้ <laughs> โคตรตึงเลยอันนี้
ตึง
บอกงี้ดีกว่าว่าเคสกรณีที่ผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกันเองเป็นไปได้
เป็นไปได้ปกติ
เพราะฉะนั้นจริงๆต้องระวังเรื่องของ process เรื่องของสัญญงสัญญาต้องเคลียร์
ใช่
แต่ประเด็นคือแล้วเขาไม่รู้นี่แหละแล้วเขาจะรู้ยังไงวะ
เออเอาจริงๆยาก
เอออาจจะต้องถามเนาะอ่ะอย่างอย่างน้อย
อาจหาเพื่อนหาใครที่อะไรก็ได้
เออที่เคยขายอ่ะ
ที่รู้ว่าเขาอยู่ในวงการอ่ะ
หรือหรืออาจจะหรือถ้าวันนั้นอย่างน้อยเขาเขามาถามเราถามนายหน้าถามอะไรเงี้ยถึง process นิดนึงเพราะว่าเอาจริงๆพี่รู้สึกว่าอย่างอย่างบริษัทเราเองอ่ะจะมีบางเคสที่เราเราไม่ได้ขายถูกปะแต่ว่า
อืม อืมใช่ ใช่ อืม
จะมีคนเหมือนเขาขายเองแล้วเขาก็มาเฮ้ยมาช่วยดู process ให้หน่อยเขาให้ค่าน้ำน้ำมันนิดหน่อยเหมือนแบบ
ขนมนิดหน่อยอืม
มาช่วยให้ความปลอดภัยเขาหน่อยเอออย่างเงี้ยจริงๆดีกว่าเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าเออถ้าพอถ้าเป็นลูกค้ามาเองอ่ะเข้าใจเขานะคือคนที่แบบ ซื้อกันโดยตรงเนี่ยบางคนจะรู้สึกว่าซื้อกันโดยตรงอาจจะคุยง่ายกว่า
อืม
ไม่มีนายหน้าอาจจะคุยง่ายกว่าถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วง่ายกว่าไหม
ส่วนใหญ่สำหรับผมนะล่ม เพราะว่ามันพูด
ใช่ไหม
wording wording เดียว
อ่าอ่าอ่า
อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก ล่ม
ถูกป่ะ
เพราะนายหน้าเรากรองถ้าพูดตรงๆนะเรากรองให้
อ่าอ่า แล้ว มันไม่มีกันชน
เออมันขาดฟิลเตอร์
มันไม่มีกันชน แล้วมันไม่มีตัวกรองให้ด้วยว่าแบบอีกฝั่งมันจะยังไงถูกป่ะโห
อืม อืมอืม อืม
โหนี่ case study ดีมากเลยอะซึ่งพูดถึง process ถ้าพูดถูกต้องเลยอะวางมัดจำเนี่ยเซ็นสัญญายังไงก็ต้องมีเงิน
ต้องมีในวันนั้นด้วย
ต้องมียังไงก็ต้องมีวันนั้น
รับเงินเส้นเนี่ยถูกต้อง
ถูกปะแล้วก็จริงๆสัญญาจะซื้อจะขายอะ
ถูกต้อง
มันจะต้องระบุวันเลยไม่ใช่เหรอว่ารับเงินวันนี้
อ่า
ก้อนนี้อะวันนี้และอีกก้อนหนึ่งอะวันนั้นมันต้องอย่างนี้เลยไม่ใช่เหรอ
อ่า อันนี้คือไม่อันนี้คือเราถูกต้องพี่อันนี้คือเราถูกต้องแต่มันสัญญาทั่วไปหาตามเน็ต
อ่า
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้มีทั้งหมด
อ่าโอเค
มันไม่ได้ครอบคลุมอะ
โอเคอ่ะแต่แต่
เออ
ถ้าบอก process เผื่อทางบ้านมันก็คือวันเซ็นสัญญาเนี่ยอยู่ต้องมีมัดจำมีเยอะแล้วก็ต้องตามจำนวนที่ในนั้นเขียนด้วยถ้าในนั้นเขียนหนึ่งแสนก็ต้องหนึ่งแสน
ใช่ ต้องมี ใช่ ใช่ วันที่เท่าไหร่
อ่าเออต้องเคลียร์แล้วก็
ที่วางต้องชัดเจน ใช่
โอนกรมที่ดินเนี่ยเป็นผมผมเดินตามไปที่รถนุ้ย
จริงๆโดยปกติผู้ซื้อผู้ขายเขาก็อาจจะไม่ตามแต่เขาจะมีคนที่คอยตามให้เช่นพวกเราคือพวกเราเลยต้องตามให้
อ่าใช่มันมันมันจะต้องมีถูกต้องส่วนส่วนใหญ่ agent จะเป็นคนดำเนินการแบบอ่ะโอเค
เราไม่ปล่อยอยู่แล้วใช่
อ่ะพี่เดี๋ยวไปเลยเพราะว่าไม่งั้นไม่เสร็จเคสเราก็ไม่ได้ตังค์เอาตรงๆ
อืม ใช่
<laughs> ก็คือเราก็ต้องมาให้เรียบร้อยถูกป่ะโอ้โหโอเคเคสนี้อันตรายครับก็ถ้าอย่างเคสนี้ถ้าจะไม่ป้องกันจริงๆต้องหาคนที่รู้จักปรึกษาอ่ะเคสแรกมึงมาตึงสุดเลย
ใช่
<laughs> เคสนี้
ก็เอาแบบคิดว่าคือจริงๆมันผมว่ามันปัญหา plain plain เบาๆอะเราอาจจะเคยฟังกันมาบ้างแล้วแต่นี่ก็เล่าให้ฟังแบบเชิงที่
เออ เอออันนี้สุดเลยอ่ะแบบ
ลึกนิดนึงแบบ
คือสุดท้ายมึงได้บ้านฟรีไปแล้วให้เดานะถ้าใจมันนะมันคงคิดว่ามันน่าจะปล่อยให้อะไรไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ขายป่ะ
ใช่เอาสมมติเลยง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปโอนกรมที่ดินไปปล่อยขายฝาก
แล้ว เออถ้ามันปล่อยปล่อยขายฝาก
ไปปล่อยขายฝากขายฝากก็รับเลย
อ่ะสมมติแล้วแล้วปล่อยแบบอ่ะสมมติมันขอถูกๆอะไรเงี้ยแปดล้านมูลค่าได้แปดล้านสมมติมันขอสามล้าน
สามล้าน
ปล่อยอยู่แล้ว
สองเดือนได้เงินสามล้าน
โห เผลอๆนายทุนขายฝากแม่งเป็นคนโดนหลอกไปด้วยอีกคนเนี่ยแล้วสุดท้าย่ถ้ามาฟ้องกันอีกทีก็คือต้องฟ้องนายทุนขายฝาก
ใช ในทุนขายฝากใช่
ชิปหาย
เออ
เงินกูก็จ่ายอะไรกูก็ไม่ได้แม่งเชิดไปหมดโอ้โหแม่ง
มี ใช่
แสบแสบแม่งแสบแม่งแสบ
แสบจริง
อันนี้แสบจริงอ่ะโหนี่แค่เคสแรกนี่แค่เคสแรกนี่คือแบบ
อืม
ขนลุกเลยเนี่ยแบบว่าไม่ไม่คิดว่าตัวผมเองผมอยู่ในวงการนี้มานานนะผมไม่คิดว่ามันมันเล่นกันได้ขนาดนี้เลยนะครับสุดยอดมากต้องขอบคุณน้องโตนมากที่มาแชร์วันนี้ก็
อืม
เดี๋ยวยังไงวันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณน้องโตนมากนะครับเดี๋ยวยังไงเผื่อ อี พี ต่อไปเชิญมาเล่าอะไรอย่างนี้ใหม่คิดว่าน่าจะมีมุมมองอะไรให้ให้หลายๆคนได้สุดท้ายสุดท้ายฝากอะไรสำหรับผู้ชมที่ฟังเราหน่อยเกี่ยวกับถ้าถ้าจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับอสังหาแบบเนี้ยถ้าเขาไม่มีความรู้หรือเป็นครั้งแรกของเขาอะไรเงี้ย
เอ่อเอาพูดตรงๆนะสำหรับผมนะ ยังไม่ขายบ้านวันเนี้ยหรือว่ายังไม่ซื้อบ้านวันเนี้ยไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้มีความรู้ก่อนผมว่าสิ่งนี้สำคัญเพราะฉะนั้น
อืม อ่าโอเค
ถ้าไม่มีใครที่รู้จัก ที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาหรือมีความรู้อะไรเงี้ยทักมาคุยกับพวกเราได้เพราะว่าเราจะส่งเซลล์ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคอยคอยเป็น consult ให้แบบชิวๆเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
อืม
ก็คือเราแนะนำให้ได้วันหนึ่งถ้ามีเรื่องอยากแบบ
อ่าถ้าเคสมีถ้ามีปัญหา
เออเคสมีปัญหาหรือว่าเดือดร้อนอยากให้เราช่วยอะไรก็เราก็ยินดีช่วยเต็มที่แนะนำครับแนะนำ
อ่า อ่าโอเคแล้วก็เหมือนต้นจะเน้นว่าหาแบบศึกษาพอศึกษาไว้ก่อนเองคร่าวๆให้มันพอรู้
อืม
process
ใช
ถูก่ไหมวันวันหนึ่งที่มันต้องใช้ขึ้นมามันจะได้แบบเออไม่ไม่เป็นปัญหา
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ครับอ่ะ
อืม
ประมาณนี้ครับวันนี้ขอบคุณน้องตอนมากครับขอบคุณครับ
ครับ